การเสนอญัตติ ต่อสภาท้องถิ่นต้องดำเนินการอย่างไรคำว่าสภาท้องถิ่นในที่นี้ก็ยกตัวอย่างเช่น องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นต้นนะครับ การเสนอญัตตินั้นในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่นฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2565 ได้กำหนดเอาไว้ในข้อ 38 วรรค 1นะครับ ซึ่งเป็นการ แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ก็คือในข้อ 38 ญัตติทั้งหลายนั้นจะต้องทำเป็นหนังสือนะครับ ต้องทำเป็นหนังสือแล้วยื่นต่อประธานสภาท้องถิ่นล่วงหน้าก่อนวันประชุมเนี่ยไม่น้อยกว่า 5 วัน นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกรณีเรื่องรีบด่วนเนี่ยจะยื่นน้อยกว่านี้ก็ได้ แต่ต้องไม่น้อยกว่า 24 ชั่วโมงก่อนวันประชุม ก็หมายความว่าถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ได้เร่งด่วนเนี่ยจะต้องยื่นทำหนังสือยื่นไม่น้อยกว่า 5 วัน ถ้าเป็นเรื่องรีบด่วนเร่งด่วนเนี่ย สามารถกระทำได้แต่จะต้องไม่น้อยกว่า 24 ชั่วโมงก่อนวันประชุม และนอกจากนั้นเนี่ยก็จะต้องมีสมาชิกสภาท้องถิ่นรับรองอย่างน้อย 2 คนด้วย ถ้าเป็นเรื่องเร่งด่วนนะครับ แต่ถ้าหากสภาท้องถิ่นนั้นมีสมาชิกสภาเหลืออยู่น้อยกว่า 8 คน ก็ให้มีสมาชิกสภาท้องถิ่นรับรองญัตตินั้นได้ 1 คน นะครับ นี่คือวิธีการเสนอญัตติต่อสภาท้องถิ่นนั่นเองนะครับ